ภายในงานท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนผู้มีบุญบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกาย วาจาและใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ ก่อนที่จะประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยกัลยาณมิตรทิติรัตน์ คำล่า กัลยาณมิตรซิดนีย์ โฮแลนเดอร์ เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์บทถวายพรพระ ส่วนตัวแทนประธานนำกล่าวก็ได้ถวายปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ โดยท่านประธานและผู้มีบุญที่อยู่ทางบ้านก็ได้ส่งใจมาร่วมถวาย ด้วยความรู้สึกเบิกบานใจ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญ พร้อมทั้งให้โอวาทอันทรงคุณค่าในการสร้างบารมี ส่วนในช่วงบ่ายได้ร่วมกันสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ถวายเป็นพุทธบูชา และปฏิบัติธรรม จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้นำอธิษฐานจิตประจำวัน และแผ่เมตตาซึ่งสาธุชนทุกท่านต่างก็รู้สึกปลื้มปิติเบิกบานในบุญครั้งนี้ แม้ว่าจะมีสถานการณ์โรคระบาดเกิดขึ้นในปัจจุบัน แต่ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคในการสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรวัดพระธรรมกายเทนเนสซีค่ะ